กองเข้าบ้านรถเสบียงก็เข้าเด้อค่ะบัดเดี๋ยวค่ะ รถเสบียงเข้าบ้านแล้วตกแรงนักตกแรงนักสิเว้า พอหูข่าวว่าฝนตกมา เพิ่นว่าตกวันตีที่ห้า จ้างแม่นว่ามาแม่นแท้นอ พี่น้องเอ้ย อ้อยคอยก็ยังหลายแปลง เจ้ามาสร้างตกแห้งแห้ง อ้อยหลายแปลงสิตัดได้บ่ มาเลียใจแท้นอ เสียน้อง <laughs> ตาของเจ้าอยู่เตี้ยท่านแล้วบ่
บ่
เนี่ยมันเป็นเสียงว่าพยากรณ์อะไรมาแม่นนักหนาแท้สนิทเลยเนี่ยอัน
ตกตกของเขา
ตัดให้เสียน้องขายอยู่ค่ะได้อยากจะกองแล้วเสียน้อง
ได้สาม
ไปสามกองให้เจ้าจากไรอยู่หัน
สิบสาม
เอออยู่ท้ายคลิป <laughs>
กล้ามดีๆหมดแล้วค่อย
ก้าวดีหมดแล้วเตี้ยโอ้กันแห้งอย่างสิ
ทำเลย กิโลกิโลอยู่
กิโลโยนบ่ เออแม่น แต่ว่ายังอีกจะกองกับว่าของเจ้า
เอาสาม ไว้ก็ สามสี่กล้องหมดเลยกล้องสี่
โอ้ยอ้อยดีปะนั่นติแล้วเนี่ย
เอาไว้ ต่อหาตรงเหนือ
เตี้ยว้ายต่อหาต่อหกอ้อยดีปะนั่นได้จากว่าจากกองก็ยังเสียนั่น
คนเฒ่าสามปีแล้ว
เตี้ยแต่ยังสิโลอยู่ได้ไหม
ค่าต่อค่าบ้านก็สามแล้ว
ลงริปเปอร์ดีกว่าลงริปเปอร์ดีกว่ารถน้ำมันก็เข้าเหมือนกันนะคะยังอยู่ไม่ได้นะคะเนี่ยรถน้ำมันเข้าจ้ะ โอ้ยใครละน่ะนะนั่งทั้งรถเลย <coughs> ไปยังน้ำเขาเลยนะ ไปยังน้ำเขาเลยนะ ฮะ
เดี๋ยว
เจ้าไปยังน้ำเขา
โอ้กูเขียนด้วยรู้เนาะเออรับอยู่เนาะ
<laughs> ให้เบียดอ้อยให้ไหน
ไอ้ยายภาพนี้
โอ้เฮ้ย
แม่งตัดบอลเลี้ยวซ้ำ
ถ้าถ้า
คนก็บ่ตื่น
ถ้าได้ตัดบ่อยอย่างเจ้า
คนที่ออกให้
รัก
ไอ้หลวง
กอดแม่แล้ว
โอ้น้องรถสองคันค่ะรถอัน
เดี๋ยววันพา
วงปัญญาสองคัน
วันพาแล้วนะ
ให้ตัดคันหนึ่งคันเขียวตัดให้เสียน้อง คันสีแดงตัดของพี่สาตราค่ะ เขาแลกยายตุยว่ากูว่าแล้วคันตกให้กูน่ะลิ้นกูก็บ่ให้ตกก็ตกก็จะตัดปีใดแม่งให้กูตกปีนั้นสั้น
ดูแม่สิกี่อ้อยนะ
<laughs>
ปลูกทีเดียวซ้ำน้องเลย
สิตัดให้แล้วสักวันกับบ่ตัดให้แล้วสักวันมาเตี้ย
โอ้ยเขาอยู่ครับ
นี่แปลงนี้อ้อยไม่อีกเนี่ย
อ่า
แต่คือแปลงนี้เราไปซื้อไปขายแล้วอ้อยไม่บ่
เออ
ได้รู้เลย
อ่า
เดี๋ยวแล้วไม่รู้อ้อยกินแล้ว
ตะลันตะลัน เจ้าแปลไม่อันจูเนียนมาลูบน้ำออก น้ำตรงไทยแล้วก็เปิดนั่นพร้อม
ดูนั่นไปขายบ่ให้มันมันก็แจ้ง
บอกแล้วเว้ยไถยังไงลงล้อขี่เป็ดอยู่ ล้อขี่เท่าว่าจะลงมือนี่ก็แล้วมาซะดอกตรง ไม่ได้ลงอย่างเธอเฮียดอก พอดีแล้วใครไทยเขาไอ้ดู ทีละไม่ค่อยไทยเขาดี แต่ร้านไปเอาไม้ถูมาถูแต่ร้านลูกลูกหลานสิมื่นเนี่ยเอาไม้หลังบ้านมาถูไม้ถูยันมาถูลูกหน้าบอก
บ่ได้เฮ็ดใบไว้กับเนี่ย
ว่าต้องออกมาว่าต้องออกมาคน
ไม่ถูกยันมาถูนิ้วหน้าหมอก็น่ะ
อยู่หลังบ้านพอละ เออบ่โตจะกลับบ้านแล้วค่ะ ฮะแดกข้าวหมด ข้าวเบิดสุขัน
เรื่องการทำให้เขาดอกมา
ไม่ได้จ้างหรอกไม่ได้จ้าง ไปแล้วเป็นเงี้ยที่ได้ก็ได้ ผมไม่ก็
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้น้องว่าเดียนเตือนหรือ
ตัวคันคันแดงเขาบอส
พี่พี น้องพี จะเอาไม้ถูพื้นมันลาอยู่หลังบ้าน
ในตัวคันแดงเขาบอส
จะเอาไม้ถึงมาเขาเขาครับ จะไม่จะเอาไม้ถูพื้นมาถูหน้าบอกเขาเนี่ย
พี่เดียว เห็นเห็นหน้ามั้ยเด็
เอาเขาใส่มาได้
ไอเดียวสองสามสิบแล้วไม่เดียว
รถเขียวกำลังเข้าค่ะ กำลังเคลียร์พื้นที่ให้ เคลียร์อูรถให้รถตัดเข้าค่ะกำลังเคลียร์พื้นที่ค่ะ ปีใดก็ได้แล่นเขาสุปีพี่น้องเอ้ยไปจังได ตอนนั้น หลานเจ้าไปน้องไปเอาไม้มาเจ้าย่างไปเอาเขาเดียว เคลียร์เอารถเล็กรถน้อยออกอยู่นะคะ แม่นดีป่ะเพื่อนผู้ชมเพื่อนปลูกค่ะ เอาไว้บ่แม่นไอ้นั่นโทรมาด้วยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งนะคะ เอาตอนนั้น อย่าล้อเบิ้งไปย่างไปเอาน้ำมาถูงั้นเปียกหมดแล้วข้ามูไว้หมองนางมูก็สิมานั่ง มาอยู่หลังบ้านพอ ให้บอกนี่หนงเอาไปทับให้เจ้าเตี๋ย
กันกว่าเลยครับ
อ้าว เขาล้ออย่างหลัง ล้อหยับพันนั่นเข้าไปอีกดิ
ก็ได้หมดน้ำเนาะ
ล้อหยับพันอันนั่นเข้าไปอีก ล้อหยับอัน ผู้ใดน้องโบก็ผู้ใด เอาไปปิดน้ำตีย่าน้ำตัวบ่อยตี มันล้อเอาพี่สิบล้อขั้นนั้นเขาจะน้อยด้วยกันน่ะ อ่ารถทรัพย์สมบัติ ไม่รู้จะไปไหนค่ะ รอรถตัดไม่ได้ เอาผ่าลงเอาผ่าลงไปฝนสาดเข้ามาเอาผ่าลงก่อน เอาผ่าไปเลยเอาไปเลย ก็เคลียร์พื้นที่แล้วนะคะเอารถอัน เอารถอันสิบล้อออกแล้วเอาไปขวางไว้ทั้งหุ่นค่ะ เอาไปขวางไว้ทั้งหุ่นเคลียร์พื้นที่ค่ะรถตัดเข่าค่ะ เอา <laughs> เป็นไดบอลเป็นได หนาวป่ะจ้า อ้าวก็โบกรถแล้วค่ะ โบกรถแล้วค่ะรถตัดเตรียมจะเข้าแล้วนะคะ ซ้ายบอล ซ้ายบอลมาโบกรถแล้วค่ะ เข้าแล้วค่ะเข้าบ้านแล้วค่ะ อยู่บ่ได้ค่ะตัดบ่ได้ เมื่อใดกล้ามค่อยออกเนาะจ้าเนาะโอ้รถตัดวงปัญญาค่ะ รถคุณภาพค่ะรถตัดวงปัญญาคันสีเขียวตัดอยู่ที่ให้เสียนองค่ะ ตัดอยู่ที่ให้เสียนองอืม ตัดให้เสียนอง รถคันแดงตัดอยู่ที่ไร่พี่สาตราค่ะ ค่อยขึ้นลาค่อยขึ้นฮอดบ้านแล้วอาบน้ำแล้วเข้าบ้านมาเด้อค่ะอาบน้ำแล้วเข้าบ้านโอ้ยมาจะบอกไทยเข้าบ้านมาสั่นพี่น้อง เข้าบ้านจ้าเข้าบ้านอีกสักครู่รถแดงคงจะตามมานะคะ โอ้ยน้องว่าแต่ปีใดปีนั้นแล่นหนีฝนกับว่าท่านพี่น้องเอ้ย พยากรณ์พระเจ้าจะเป็นอัน เบ้าซื้อเบ้าเที่ยงหลายคันแม่นอื่นคันแม่นอัน ว่าบอกเลขเที่ยงเบิดเมียงยายคำพูรวยแล้วค่ะค่ะ อันเป็นบอกเลขอันคันเป็นพยากรณ์บอกเลขเป็นค่ะ ยายคำพูเดี๋ยวรวยรวยบอกว่ารวยเลยว่าจะตกก็ตกเออ คันเป็นบอกเลขว่าสิออกก็ต้องออกแล้วพี่น้องเอ้ยพระเจ้าเอ้ย เข้าค่ะกำลังเทียบเดี๋ยวเราเอาให้คันแดงเข้ามาอีกกัน เดี๋ยวก็ให้คันแดงเข้ามาอีกค่ะ อ๋อคันแดงให้เข้ามาอีกอ้าวรถกองอ้าวลูกชาย เออน้อง นายบอลค่ะนายบอลค่ะขับรถวงปัญญาคันสีสวยๆละลายเขียวสีสวยๆคนขับ คุณภาพค่ะ เข้าบ้านคือกันค่ะอยู่บ่ได้แล้วค่ะ เอาเข้ามาลาเข้ามา เมื่อใดแดดค่อยจ้างออกไปจ้า อ่า เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยรถตัด อืม อืมรถตัดจะเข้าอู่เป็นที่เรียบร้อยอ่าจอดแล้วแอบสักหน่อยสิ สักครู่ไม่นานคันแดงก็เข้ามาเป็นจังไรรถเถาแก้กันไรพี่น้องฟ้าลูกน้องไปสามอ้อยมาสั้นเอ้ยเป็นไดเจ้าเป็นไดเจ้าได้เข้ามาแม่นบ่โอ้ย เถาแก่ไฟผู้หญิงค่ะ พาลูกน้องไปสามอ้อยมาสั้นเอ้ยหนาวทนบ่ได้ตกแรงซะเหลือเกิน เอา เอาทะเลาะเบิกว่าคันแดงเข้ามาค่ะ ที่สองค่ะคันแดงคันที่สองเข้าอีกแล้วค่ะ อยู่บ่ได้ไปบ่เป็นพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปไหน ได้อาบน้ำฝน ได้อาบน้ำฝนแดงจึงคึงค่ะสีแดงเข้าอีกแล้วค่ะ เออสีแดงเข้าอีกแล้วค่ะ ว่าเสียยอดแล้วก็โบกรถอ้าวน้าศักดิ์ก็โบกรถอ้าว เอาแล้วค่ะ ตกแห้งเสือนขืนเสือนเฮือนพี่น้องเอ้ย อะไรจะอยู่ได้ ตามมารถที่รถด้วยรถเสบียงค่ะ อยู่บ่ได้คือกันค่ะรถเสบียง ว้ายแม่ผู้ใดลูกผู้ใดเนาะกอดเสาถาแม่พี่น้อง <coughs> แม่เพิ่นเข้าบ้าน ลูกกับเจ้าก็กอดเสาถาแม่ <laughs> เฮ้ยผู้ใดว่าขาไปพ่อเชงหนาวบ่พ่อเชงเด้อ ว้ายหักจอยหักมันเส้นนั่นพี่น้องเข่งว่าคือหนาวคักแต่เราบ่พี่น้อง ไปมือบ้าบมือบ้าบค่ะ อ้าวค่ะ เข้าบ้าน รถคุณภาพค่ะรถตัดคุณภาพทั้งสองคันค่ะวงปัญญาคุณภาพค่ะรถตัดคุณภาพอ่ารถกล่องก็คุณภาพรถกล่อง รถกล่องผู้ใดอย่าง อ่าคุณภาพอ้าวเข้าบ้านเรียบร้อยอยู่มาได้แล้วค่ะแรงเกินไปแรงเกินไป อ้าวอ้าวอ้าวพวกเจ้าไปยังหมา <laughs> พวกเจ้าไปยังหมา ว้ายสมน้ำนาสมน้ำนา ตัดได้ก็ตัดก็ปลูกไม่ได้นะคะพี่ๆกับเขามาแล้วค่ะ อ้าวชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ยายคำพูด้วยค่ะ อ้าว ซอยอันชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามซอยยายคำพูด้วยค่ะพ่อ เออเอา เอา คลิปนี้ก็ขอลงไปซ้ำนี่ค่ะสวัสดีค่ะ